สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพามาสอนแลกคะแนนกับ แอปที่มีชื่อว่า yougov นะคะ ก็คือตัวสีแดงๆนี้นะคะ สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android เลยนะคะ เวลากดเข้ามาในหน้าแอปนะคะ มันก็จะเป็นในส่วนของหน้าคะแนนของเรานะคะ วิธีการแลกก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้แอดมีคะแนนอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า คะแนน ซึ่ง คะแนนขั้นต่ำสำหรับแอปนี้นะคะสำหรับเว็บนี้ คือ ห้าพัน คะแนนนะคะ แล้วก็กดแลกรับ เราก็จะมาเจอกับหน้าของรางวัลนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือ สะสม คะแนนของ Air Asia นะคะ หนึ่ง สอง เติมเงินโทรศัพท์มือถือ ห้าร้อย บาทนะคะ สาม แลก paypal นะคะ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ สี่ คือบริจาคให้กับ ยูนิเซฟ นะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ แอดจะมาแลกเข้า paypal นะคะ เราก็กดไปที่ paypal เลย เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้ารายละเอียดว่าแลกคะแนน ห้าพัน คะแนนสำหรับเงินสด ห้าร้อยห้าสิบ บาท เขาก็จะมีเงื่อนไขว่า อีเมลใน paypal และ yougov ต้องเป็นอีเมลเดียวกัน เพราะเขาจะส่งเงินให้ สำหรับ paypal นี้นะคะ ก็คือ ก็คืออย่างที่บอก อย่างที่บอกหลายๆคลิปก็คืออีเมลอ่ะ อยากให้เป็นอีเมลเดียวที่เราใช้สมัคร paypal นะคะ ในการสมัคร กับทำงานกับเว็บตอบแบบสอบถามหรือเว็บทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ สอง ระยะเวลาดำเนินการจะใช้เวลาไม่เกิน สิบ วัน ซึ่งสำหรับวันนี้คือวันที่ สอง เดือนธันวานะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่แอดกำลัง บันทึก หรือกำลังจะขอแลกคะแนนนะคะ ก็คือวันที่ สอง ธันวานะคะ สิบ วันก็จะได้ประมาณ วันที่ สิบสอง นะ ประมาณนะ แอดประมาณ สาม คุณจะได้รับอีเมลยืนยันจาก yougov พร้อมคำแนะนำในการเคลมในบัญชี paypal ของคุณนะคะ หลังจากที่เราเลือกแล้วว่าเราจะแลกอะไร เราก็กดไปที่ทำต่อไป ค่ะ มันก็จะขึ้นหน้าตาของ อ่า อีเมลที่ จะให้แลกเข้านะคะ อีเมลที่อยู่ ชื่อนามสกุล รหัสไปรษณีย์นะคะ ถ้าเรามั่นใจแล้วว่าถูกต้อง ไม่มีปัญหาอะไรเราก็กดติ๊ก คำว่าฉันยอมรับว่ารายละเอียดทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลจริง แต่สำหรับใครที่อยากจะแก้ไขก็แก้ไขให้เป็นปัจจุบันก่อนนะคะ สำหรับแอดขอแก้ไขแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค หลังจากแก้ไขเสร็จเรียบร้อยเราก็กดติ๊กตรงช่องฉันยอมรับว่ารายละเอียดทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลจริงนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดแลกรับเลยค่ะ เขาก็จะขึ้นหน้าจอนี้ว่าคุณแน่ใจว่าต้องการจะแลกคะแนน yougov ห้าร้อย คะแนน กับ ห้าร้อย บาท paypal ใช่หรือไม่ เมื่อเราแน่ใจแล้วว่าเราจะแลกตัวนี้เราก็กดตกลงค่ะ โอเค เขาก็จะขึ้นหน้าขอแสดงความยินดีที่คุณได้แลก ห้าพัน คะแนนกับ ห้าร้อย บาท paypal สำเร็จนะคะ แล้วกดเสร็จสิ้นนะคะ เขาก็จะพามาที่หน้าแรกที่เราเข้ามาโดยที่คะแนนของเรานะคะ ก็จะโดนหักออกไปนะคะ ตอนนี้ก็มีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คะแนนนะคะ มาดูที่หน้าประวัตินะคะ ก็จะมีการแลกและหักคะแนนออกไปแล้วนะคะ แล้วเราก็มาตรวจสอบอีเมลดูนะคะ นี่เขาก็จะเข้ายืนยันการแลกคะแนน yougov ของคุณ โอเค เขาก็จะบอกว่าขอบคุณสำหรับการแลกคะแนนนะคะ โดยเงินจะถูกโอนไปยังบัญชี paypal ของคุณ โดยใช้ที่อยู่อีเมลที่คุณส่งมาภายใน สิบ วันทำการนะคะ วันนี้ก็วันที่ สอง ธันวา เดี๋ยวถ้าเงินเข้าแล้วจะมาอัปเดตให้อีกทีนะคะ ใครที่สนใจจะสมัครนะคะ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ให้ข้างล่างใต้คลิปเหมือนเดิม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ